สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อพี่น้องเป็นเป็นจังไดล่ะเมืองบ้านเนี่ยโอ้ย เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ฝั่งอันโน้นนะ เออ ดูถูกดูแคลนผู้ใหญ่บ้านนะเออ ว่านบ่ย้ายออกบ่ย้ายออก เออ เป็นได้ล่ะผู้ใหญ่บ้านขายอ่ะ ขายแบบเทน้ำเทท่าล่ะพี่น้อง เออ เทเลยพี่น้อง แบบเทิงขายเทิงแจกนั่นแหละพี่น้อง <laughs> รุ่นแรกแจกแถมเลยพี่น้อง เพิ่นน่ะบ่อยากอยู่แล้วพี่น้อง เอ้ยนะอืม จริงๆน่ะ จริงๆน่ะ ถ้า ถ้าถ้าแกจะเอากำไรหรือจะเอาอะไรเนี่ย ไอ้ราคาเนี้ยแกไม่ขายนะทุกคน เออ เนี่ยแกแค่ ขายเพื่อให้มันนั่น เปลี่ยนชื่อไปจะได้ไม่เป็นชื่อแกน่ะ เออ จะได้ไม่เป็นชื่อแกนะฮะ เพื่อนๆเนาะอืม ได้ได้ได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะ อย่างน้อยได้ต้นทุนคืนมาสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีที่เราลงทุนไปนะ พี่น้อง ไอ้ลงทุนเงินลงทุนหยังไงยังบ่เสียใจเท่ากับลงทุนหัวใจเด้ทุกคน เออ แกไม่ไม่ไม่เสียใจเท่ากับการลงทุนใจลงไป แกลงทุนใจ ลงทุนใจเพื่อจะปักหลักปักฐาน ที่แกปลูกบ้านหลังใหญ่ทำอะไรทำบริษัททำอะไรน่ะ นั่นหมายถึงแกตั้งใจที่จะตั้งหลักปักฐานนะฮะ มีลูกมีครอบครัวมีเมีย และก็จะมีความสุขอยู่กัน ถึงไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชรพุ่นละที่เพิ่นตั้งใจไว้น่ะ เออ แต่เมื่อมันไม่ไม่เป็นดังหวังนะ แต่เมื่อมันไม่ได้เป็นดังดังที่ที่คิด มันก็จำเป็นจะต้องทำแบบนี้แหละ ทุกคน เพราะว่าเราอยู่ที่เนี่ย เราอยู่ที่นั่นน่ะ เสียเปรียบเขา อ่าผู้ใหญ่บ้านน่ะ เสียเปรียบหลายพี่น้อง เขาเอาเปรียบ เขาเขาเอาเปรียบทุกอย่างน่ะ เงินไลฟ์สดก็ก็ไม่เคยให้ ก็ไม่เคยว่า เออ มึงบ่ให้ก็กูก็บ่ว่า ไอ้ที่แก แกโมโหเนี่ย ในในในเรื่องของเงินไลฟ์สดอ่ะ แกไม่เคยทวง แกไม่เคยถาม แกไม่เคยอยากจะได้นะ เออ ตรงนั้นน่ะ แต่แต่ที่มันมามีปัญหาตอนหลังก็เนื่องจากว่า ผู้หญิงนอกใจแล้วก็ ยักยอกเงินออกไปแล้วไม่คิดจะแบ่งตอนหลังเนี่ย อืม ที่แกยอมขายยอมอะไรน่ะ ขายที่ขายทาง เพราะว่าผู้หญิงเป็นคน บีบคั้นให้แกทำอย่างนี้ เออ เงินไม่แบ่ง เงินไม่แบ่งไม่พอนะ ยังยังแอบ อ่าขโมยยักยอกออกออกจากอ่า บัญชีบัญชีส่วนกลางบัญชีของนาริตะไลท์น่ะ โอนถ่ายไป ซื้ออย่างนั้นซื้ออย่างนี้โอนถ่ายน่ะ ก็คือเตรียมการล่วงหน้าแล้วที่ที่จะเลิกลากับผู้ใหญ่บ้านน่ะ คือโกงนั่นแหละพี่น้องโกง เตรียมการโกงไว้ล่วงหน้าแล้วทุกอย่างทำน่ะ ผู้หญิงอ่ะ ใจดำสุดๆนะไม่มีไม่มีใครที่จะใจดำเท่ากับครอบครัวนี้แล้วครอบครัวเนี่ยเออ ใจดำอีหลีพี่น้อง เบิ่งตั้งแต่พ่อตั้งแต่พี่สาว ยันน้องสาวเนี่ยพี่น้องตระกูลนี้นะเออ ไปก็ไปไปไปโลดผู้ใหญ่บ้านวันก่อนน่ะ อ่า มีคนถามในคอมเมนต์ผู้ใหญ่บ้านว่าไม่เก็บไว้ให้ลูกล่ะ บ่เก็บผู้ใหญ่บ้านบอกว่าบ่เก็บ ถ้าเก็บไว้ให้ลูก เก็บเงินใส่บัญชีไว้ให้ลูกดีกว่า ใช่ไหมทุกคนเออผู้ใหญ่บ้านนี่แก หลายๆคน เอฟ ซี หลายๆ คนชอบเวอร์ชั่นผู้ใหญ่บ้านตรงนี้ที่สู้เขาจุดอ่อนของผู้ใหญ่บ้านที่ว่าแพ้เขาตลอดก็คือเรื่องลูกนะทุกคนถ้าไม่มีเรื่องลูก แก แกไม่มีปัญหาอะไรเลยผู้ใหญ่บ้านแกสู้นะคะ